สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เรามานั่งเมาส์มอย spoil เมาส์มอยกันนะคะว่าเอ๊ะหลังจากที่ปล่อยซีรีส์เรื่อง คินน์-พอร์ช The Series ออกมาแล้วแล้วหลายๆคนเคยไปอ่านซีรีส์เรื่องนี้ไม่ใช่ไปอ่านซีรีส์เคยไปอ่านนิยายในเรื่องนี้มาแล้วใช่ไหมจากธันวลัยใช่ไหมคะซึ่งเป็นการให้อ่านแบบฟรีเลยตอนนั้นถ้าเกิดใครได้ไปอ่านก็จะเห็นว่าเอ๊ะแล้ว เนื้อเรื่องนั้นจะเหมือนกับในซีรีส์หรือเปล่านะทุกคนก็ลุ้นใช่ไหมคะหลายๆคนคือเชื่อว่าได้เป็นเจ้าของ box set ในเรื่องของนิยายด้วยซ้ำไปนะคะซึ่งคลิปนี้เรามาชวนคุยกันนะคะอันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เป็นเรามาชวนคุยกันเราไม่รู้นะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแต่เท่าที่ดูนะคะจากแล้วก็จากการที่แบบเราไปอ่านมาอะไรอย่างนี้ ก็จะเราสำหรับแอดนะคะแอดว่า ไม่เหมือนซะทีเดียวแต่ว่าพล็อตเรื่องยังไงก็ยังดำเนินแบบควบคู่กับในนิยายอยู่แต่ว่าในซีรีส์เนี่ยหลายๆอย่างก็คือจะค่อนข้างที่จะแบบเหมือนพยายามที่จะแค่กำหนดกรอบแต่ไม่เหมือนซะทีเดียวอันเนี้ยเท่าที่ดูมาหลายๆ EP ไม่เหมือนซะทีเดียวนะคะหรือว่าใครมีความคิดเห็นยังไงบ้างสำหรับใครที่ทั้งดูซีรีส์แล้วก็ทั้งได้เคยอ่านนิยายมาแล้วนะคะ แอดอาจจะมั่ว ทุกคนอาจจะบางคนอาจจะแบบเดาถูกมากกว่าแอดด้วยซ้ำแต่อันเนี้ยคือต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เราแค่เป็นการมานั่ง spoil กันมานั่งลุ้นไปด้วยกันมานั่งแบบจับต้นชนปลายเดามั่วๆไปด้วยกันนะคะ โอเคต่อ ทุกคนจะเห็นว่าคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าอย่างในนิยายใช่ไหมคือตระกูล เนี่ย ตระกูลของคินเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมี พี่ชายอยู่2คนอ่ะมีผู้ชายอยู่2คนตระกูลเนี้ย มีพี่ชายอยู่2คนแล้วก็มีผู้หญิงอยู่คนนึงมีผู้ชาย2คนนะมีผู้หญิงคนนึงแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยก็คือแต่งงานแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศใช่ปะและอีกคนนึงก็คือเป็นแม่ของพอชกับปอร์เช่แต่ว่าแม่ของพอชกับปอร์เช่เนี่ยคือในนิยายเนี่ยก็จะเป็นแบบลูกบุญธรรมใช่ไหมทุกคนนางเป็นลูกบุญธรรมที่แบบถูกเก็บมาเลี้ยง ทีเนี้ยแต่ว่าปริศนาในนิยายก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะว่าสรุปว่าใครเป็นคนทำเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าในนิยายเนี่ยเป็นแบบ คือโดนยิงใช่ไหมแต่ว่าในซีรีส์นั้นไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยเห็นไหมไม่ได้เหมือนแต่คล้ายๆกันเพราะว่าในซีรีส์เนี่ยจะเป็นลูกชาย3คน ตอนนี้ถูกกล่าวถึงแค่มีแค่2คนใช่ไหมคะแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยตัวตนเลยว่าลูกชายอีกคนนึงคือใคร ยังไม่มีการพูดถึงนะแล้วอีกคนนึงก็คือแม่ของพอชนั่นแหละแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยอะไรที่มันมากกว่านี้เนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่ามีเค้าโครงคล้ายๆกันนะคะ ทีเนี้ยทุกคนก็อาจจะแบบอ่านนิยายมาแล้วหรือว่าฟังนิยายมาอะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งปักใจนะว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้เพราะว่าทุกอย่างมันพลิกได้หมดจ้ะเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะอ่านนิยายมาแล้วก็ต้องติดตามซีรีส์เหมือนเดิมนะคะอ่ะต่อ ถ้าให้แอดน่ะ spoil อะในความเห็นของแอดนะแอดคิดว่า ลูกชายอีกคนนึงอะ มีความเป็นไปได้มากเลยนะ ที่จะพลิกนั่นก็คือ เป็นพ่อของพอชเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีเป็นพ่อของคิน คือพ่อของคินอ่ะอาจจะไม่ใช่คุณกรณ์ คุณกรณ์จริงๆแล้วอาจจะมีลูกชายแค่2คนอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือคนโตนั่นก็คือต๋องกับ คนสุดท้าย คือเหมือนกับประมาณว่ามันก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมที่คิมกับแทนคุณอาจจะแบบเป็นลูกของคุณกรณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคินอ่ะเอ้ย แทนคุณกับคิมเป็นลูกของคุณกรณ์แต่ว่า คินน่ะอาจจะเป็นลูกของลูกชายอีกคนนึงที่ไม่ถูกกล่าวถึงหรือเปล่าเพราะว่าสังเกตเลยว่าคือ บุคลิกของเขาอ่ะ จะมีความแตกต่างไปจากเพื่อนแตกต่างไปจากพี่กับน้องมากๆเลยแต่ว่าคุณกรณ์เนี่ยเหมือนจะ ค่อนข้างที่จะใช้คินเยอะสุด แต่อีก2คนเนี่ย คนโตคือแทนคุณกับคิมอ่ะ คุณกรณ์นี่คือตามใจอ่ะตามใจ แต่ว่าคินเนี่ยจะแบบ คุณกรณ์จะไม่ค่อยตามใจจะเข้มงวด แล้วจะเอาความกดดันของตระกูลน่ะไปใส่ไว้ที่คิน นี่คือข้อสังเกตที่แอดก็เลยเดาว่าเอ๊หรือว่าลูกชายอีกคนหนึ่งของตระกูลน่ะคือพ่อของคินคือคินน่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ แทนคุณแล้วก็คิมแล้วก็ เวกัสกับมาเก๊าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่พี่น้องที่แบบ คานตามกันออกมาคือไม่ใช่ลูกของคุณกรณ์ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่ เนี่ยผู้ชายปริศนาคนเนี้ยอาจจะเป็นลูกชายคนโต ก็มีความเป็นไปได้ พอเป็นลูกชายคนโตคุณกรณ์อาจจะมีความทะเยอทะยานหรือเปล่า ก็เลยแบบจัดการกับพี่ชายของตัวเองไปแล้วก็เลยต้องดูแลลูกชายของพี่ชาย โดยการเอามาเป็นลูกของตัวเอง แต่ความจริงแล้วอ่ะตอนนั้นเด็กๆทั้ง3คนเนี่ยอาจจะ คือทั้ง3คนอาจจะแบบเด็กทุกคนคือบรรดารุ่นลูกเนี่ยเจเนอเรชันที่2เนี่ยอาจจะ ยังเด็กอยู่ก็เลยไม่มีใครที่จะจำความหรือว่าอะไรได้ทุกคนคิดเห็นเหมือนแอดไหมหรือว่ามีใครเห็นต่างก็คือคอมเมนต์มาเลยนะคะเม้นต์กันว่าแบบเราจะนั่งเมาท์มอยกันภาษาเพื่อนเนี่ยในซีรีส์เรื่องนี้เราจะแบบ ไปทางกันยังไงบ้าง ส่วนทีนี้ แม่ของพอส อันเนี้ยแอดคิดว่าอาจจะยังคงเป็นลูกบุญธรรมอยู่ของตระกูล เพราะว่าถ้าเกิดแม่ของพอชไม่ใช่ลูกบุญธรรม เฮ้ย แล้วจะเป็นไปได้ยังไงที่คินกับพอชอ่ะจะสมหวังกันในความรักจะได้อยู่ด้วยกันในฐานะคนรัก หรือทุกคนอาจจะมีอีกอย่างหนึ่งก็ได้ นั่นก็คือ ความจริงแล้วอ่ะพอชต่างหากล่ะ เป็นลูกของคุณกรณ์นึกภาพออกปะ แต่ว่าคินน่ะ จริงๆแล้วคินน่ะอาจจะเป็นลูกของคุณน้ำผึ้งหรือว่าแม่ของพอชในเรื่องก็ได้ แต่ถูกสลับตัวกัน หรือว่าจะเป็นแบบนี้ ก็แล้วแต่จินตนาการ แต่ว่า ทุกอย่างมันพลิกได้หมดเลย ไอ้เราก็มั่วไปใช่ไหมทุกคน หรือว่าเอ๊ะ มันมีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะยังไงทีนี้แม่ของพอชนั้น เอาคุณน้ำผึ้งเนี่ย เป็นอะไร เกิดอุบัติเหตุจริงๆ หรือว่าไม่ใช่ แต่ถ้าเป็นแอดนะ แอดเดาว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่ว่าแล้วใครล่ะอยู่เบื้องหลัง เอ๊ะ แล้วเป็นไปได้ไหมที่จริงๆแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ก็คือคุณกรณ์นั่นแหละ เพราะว่าดูมีบทบาทแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วย คือแต่ว่าฝั่งของตระกูลรองอ่ะ คุณกันอ่ะ เขาดูค่อนข้างที่จะแบบ ตรงๆอ่ะ เขาแบบชัดเจนไง แต่คุณกรณ์นี่ดูแบบ ดูฉลาดล้ำลึกดู มีเลสไนยังไงก็ไม่รู้ แต่คิดว่าถ้าเกิดเป็นคุณกรณ์เนี่ย ก็คงจะทำไปเพราะว่าหวงสมบัติมากกว่า ทำไปเพราะว่าแบบอยากจะได้สมบัติอยากจะครอบครองคนเดียว ความโลภมากกว่า คงไม่ใช่ในเรื่องของแบบ ชู้สาวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนในนิยายอะนะ แอดคิดว่านะ แล้วก็หรือว่ามันมีความเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งคือ จริงๆแล้วอะ คือคุณกรณ์อะเป็นคนทำนั่นแหละ แต่ว่าคนที่กุมความลับทั้งหมดคือคนที่เป็นลูกชายอีกคนนึงอะ ที่ไม่ถูกกล่าวถึง เพราะว่าแบบเหมือนตอนนี้อาจจะกำลังหนีหัวซุกหัวซุนอยู่ เพราะว่าเก็บความลับทุกอย่าง หรือจริงๆแล้วอ่ะเขาเก็บความลับทุกอย่างในเรื่องทั้งหมดเนี่ย เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่เฉยๆ เลือกที่จะหายไปเพื่อที่จะแบบไม่ทำร้ายใครแล้ว คือถ้าเกิดเรื่องไม่ถูกเปิดเผย คนที่อยู่เบื้องหลังถ้าเกิดเป็นคนอยู่ในตระกูลเนี่ย ก็จะไม่ต้องโดนอะไรไง แต่ถ้าเกิดคนนี้เปิดเผยอย่างเงี้ย พี่น้องของตัวเองก็อาจจะโดนจับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอยู่ในเบื้องหลังจริงๆนะ กับเหตุการณ์เนี้ยอะไรเงี้ย เฮ้ย มันเป็นความเป็นไปได้ทุกอย่างเลยอะ ตอนนี้คือลุ้นมากเลยนะว่านักเขียนจะเขียนให้ซีรีส์เป็นยังไง พลิกได้หมดจ้า เพราะฉะนั้นใครเนี่ย ที่คิดว่าแบบ ดูแบบอ่านนิยายมาแล้วไม่ดูซีรีส์ก็ได้ไม่ได้นะจ๊ะ ยังไงก็ต้องติดตามซีรีส์นะจ๊ะ เพราะว่ามันสนุกมากอย่างน้อยก็ไปฟินกับนักแสดงคือนักแสดงดีมาก หรือว่าอีกอย่างนึงอ่ะแอดคิดว่าแบบ สุดท้ายแล้วอ่ะ คือถ้าตอนจบจริงๆ ถ้าซีรีส์เรื่องนี้ไม่มีภาคต่อนะ คนที่แบบมาเฉลยปึ้งกับความลับทั้งหมดทั้งปวงคือ ผู้ชายคนนี้แหละคนที่หายไปนี่แหละคือกลับมาอีกครั้งนึงไง กลับมา แล้วก็กลับมาพร้อมกับ อำนาจกลับมาพร้อมกับความลับทั้งหมดคือเป็นตัวละครที่จะมาพลิกว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่หรือมีอีกอย่างหนึ่งอ้าวทำไมฉันแบบจินตนาการฉันล้ำเลิศจังเลยหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือความจริงแล้วอ่ะคนที่เป็นเจ้าของ จริงๆแล้วก็คือแม่ของพอชหรือว่าคุณน้ำผึ้ง ความจริงแล้วคุณน้ำผึ้งคือลูกสาวของตระกูล นึกภาพออกปะเป็นลูกสาวคนเดียวของตระกูลที่เป็นแบบสืบสายเลือดจริงๆแต่ด้วยความที่ คุณน้ำผึ้งนั้นเป็นผู้หญิงคือในครอบครัวคนจีนน่ะคือก็จะอยากจะได้ลูกชายซะมากกว่าเพื่อที่จะสืบตระกูลใช่ไหมโดยปกติแล้วอ่ะลูกสาวอ่ะจะถูกแต่งออกไปแล้วก็ไปเป็นของคนของตระกูลสามี แล้วทีนี้ฝั่ง พ่อแม่เนี่ยก็เลยเอ๊ะจะทำยังไงดีก็เลยไปเอาลูกชายอ่ะของคนอื่นอ่ะ รับลูกบุญธรรมมาเลี้ยง3คนอะไรอย่างนี้ซึ่ง3คนเนี้ย ก็แบบว่าคือ ก็กะว่าจะให้ช่วยธุรกิจของตระกูลใช่ไหมแต่3คนนี้สุดท้ายก็คือโลภมากไงก็คืออยากจะได้สมบัติอะไรเงี้ยก็เลยต้องกำจัดคุณน้ำผึ้งตัวจริงไปเพราะว่าคุณน้ำผึ้งก็ทวงสิทธิ์ไงว่าแบบอย่าให้ได้เปิดเผยนะว่าความจริงแล้วฉันต่างหากที่เป็นลูกสาวคนเดียวของตระกูลคือด้วยความที่เป็นน้องสาวบุญธรรมใช่ไหมในเรื่องคืออาจจะเป็นเพราะว่า เอ้าทุกคนก็สงสัยเอ้าแล้วทำไมอายุน้อยสุดคุณน้ำผึ้งถึงอายุน้อยสุดกว่าคุณกันคุณกรณ์อะไรเงี้ย อาจจะเป็นไปได้ที่ทีแรกอะไม่มีลูกไง พ่อกับแม่ไม่มีลูกก็เลยไปขอลูกชายของคนอื่นมาเลี้ยงก่อน3คนสรุปว่า3คนเนี้ยผู้ชาย3คนเนี้ยก็คือไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆไปถูกเก็บมาเลี้ยงทั้ง3คนเลยไปถูกขอมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมทั้ง3คนเลย ทีนี้อยู่มาวันนึงก็ ท้องจริง แล้วก็ได้คุณน้ำผึ้งออกมาอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นไปได้พลิกเกมแบบนี้ก็ได้แล้วสุดท้ายเลยคนที่เป็นเจ้าของตระกูลทรัพย์สิน ทั้งหมดของตระกูลเป็นเจ้าของจริงๆก็คือ พอช กับปอร์เช่ส่วนคนอื่นนั้นเอาจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่สายเลือดของตระกูลที่แท้จริงอะไรอย่างนี้ก็มีความเป็นไปได้โอ้จินตนาการแอดล้ำเลิศจริงๆแล้ว คือแอดคิดไปเยอะกว่านี้มากเลยแต่ว่ามันอาจจะดูเพ้อเจ้อไป <laughs> ทุกคนต้องคอยติดตามในซีรีส์นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาค่อยๆไขปมปริศนาไปพร้อมๆกันดีกว่าตอนที่ซีรีส์ค่อยๆดำเนินการไปนะคะเป็นไงกันบ้างคะทุกคนสนุกไหมคะกับซีรีส์เรื่องนี้ไม่ผิดหวังจริงๆไม่ว่าจะเป็นในเวอร์ชันนิยายนี่มันสนุกคือแบบทุกคนเวอร์ชันนิยายคือสนุกมากแต่พอเป็นเวอร์ชันซีรีส์อ่ะด้วยความที่บางคนอาจจะติดภาพในนิยายใช่ไหมก็เลยแบบคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่แอดอ่ะแบบ เห็นว่ามันฟินไม่ต่างกันเลย แล้วก็ฟินมากกว่าตอนแบบเห็นหน้านักแสดงนี่แหละ แต่ว่าสุดๆเลยของแอดก็คือเวกัสนะทุกคน แล้วอย่างฉากที่เวกัสกับพีทนะใช่ไหมทุกคน คือจริงๆแล้วอะอย่างในนิยายอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบ ตามสืบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือโดยที่การตามสืบเนี่ยเป็นการตามสืบที่คินน่ะสั่งให้พีทไปตามสืบ แต่ว่าอย่างในนิยายอย่างในซีรีส์เนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นใช่ปะในซีรีส์อ่ะคือเหมือนพีทเนี่ยก็คืออาสาไปตามสืบให้อะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นห่วงเพื่อนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ทีเนี้ย คือมันยังไม่ถึงตอนที่ระหว่างพีทกับเวกัสเขามี story ด้วยกันเขามีเรื่องราวด้วยกันจนเกิดเป็นความรักที่โอ้คนมันฟินมากเลยนะ คือในนิยายอ่ะฟินมาก แต่ในนิยายอ่ะเวกัสอ่ะก็จะดูแบบ แรงกับพีทมากเลยในช่วงแรกอ่ะไอ้ปีศาจเลยแหละ แต่ว่าหลังจากนั้นก็คลั่งรักหนักมาก จากคลั่งรักหนักมากจนทำให้เราลืมหน้าคินน์-พอร์ชไปเลยอ่ะทุกคน จนนึกว่าเป็นซีรีส์เรื่องเวกัสพีทนะทุกคน ทีนี้ แต่ว่าในนิยายอ่ะทีแรกอ่ะเวกัสไม่ได้ชอบพีทเลยนะ คือหมายถึงตอนที่พีทเป็นบอดี้การ์ดนะ ที่แบบธรรมดาธรรมดายังไม่ได้มีแบบเรื่องราวด้วยกันในบ้านของพีทอะไรเงี้ยในบ้านของเวกัสอะไรเงี้ย แต่พอในซีรีส์เนี่ย ทำไมรู้สึกว่าเวกัสก็แอบมองมองพีทอยู่ยังไงก็ไม่รู้ว่าอย่างแบบตอนที่กรวดน้ำอะไรเงี้ยทุกคนทำบุญอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนเวลาเดินผ่านอะไรเงี้ยก็มีแบบแวบๆมองอะไรเงี้ย ก็ มันเดาทางไม่ถูกจริงๆอ่ะซีรีส์อ่ะทุกคนแต่มันสนุกมาก แต่เอาเป็นว่าแอดเชื่อว่าคู่เนี้ยฟินมากๆ ยิ่งอยากจะให้เป็น part ของเวกัสพีทเร็วๆมากๆเลยคือฟินฟินไม่ต่างกัน สรุปแล้วนะคะสำหรับแอดนะ แอดคิดว่าทั้งนิยายแล้วก็ทั้งซีรีส์อ่ะฟินไม่ต่างกันค่ะ ฟินมันเหมือนกันแต่อาจจะคนละรูปแบบเพราะว่าเวลาเราอ่านนิยายอ่ะเราอ่านลายเส้นลายมือไงเราอ่านคำ wording อะไรเงี้ยมันจินตนาการไปแบบล้ำเลิศมากจริงๆ แต่พอเป็นซีรีส์เนี่ยเราดูเราไม่ได้จินตนาการแต่เราดูแล้วเราได้อรรถรสจากการ ดูซีรีส์แล้วมันฟินไปกับตัวละครอะไรเงี้ยยิ่งเรารู้ character ของตัวละครเรารู้เบื้องหลังเรายิ่งจากการที่แบบจากในนิยายใช่ไหมถ้าเกิดใครได้ฟังที่แอด spoil เนี่ยถ้าใครที่ได้ฟังมาแบบที่แอด spoil character มา spoil ซีรีส์มา ทุกคนจะยิ่งฟินหนักใช่ไหมคะ พอแบบจับต้นชนปลายเอาล่ะทุกคนไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย ไปติดตามซีรีส์ด้วยนะจ๊ะ